จึงได้มาพร้อมกันณสถานที่นี้เพื่อน้อมสักการะ ดวงวิญญาณครับ ภูเบศร และคณะแพทย์ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมนะครับในพิธีในช่วงนี้ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีนะครับในการผู้จัดขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ
ถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณปู คุณปู
เรามีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะ เรามี
และประสานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์สมัยใหม่เข้าไว้ด้วยกัน ศูนย์ความเป็นเลิศด้านการแพทย์ศึกษาวิจัยและพัฒนายาจากสมุนไพรทำให้
กองมีหลากหลายเลยนะคะก็ จังหวัดปราจีนบุรีเราก็เป็นเมืองผลไม้ นอกจากนั้นเราก็ยังมีในเรื่องของอุตสาหกรรมเยอะด้วยนะคะ ก็คือพันพันกว่าโรงงาน ซึ่งอันนี้ก็ อยู่ในประเด็นการพัฒนาของเราด้วยที่เราจะทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ในเรื่องของอุตสาหกรรมนะคะค่ะก็นะคะให้เป็น ความสุขทุกนาทีที่อยู่ปราจีนบุรีค่ะขอบคุณค่ะ
วิชาการ ทางการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรเป็นครั้งที่สอง ซึ่งเรามีมหกรรมคุณภาพโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรภายใต้หัวข้อยกระดับภูมิปัญญาภูมิปัญญาไทย สู่มาตรฐานไทยในการดูแลสุขภาพ และในโอกาสปีนี้เป็นปีที่สำคัญนะคะคือครบรอบวันสถาปนาโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรครบรอบ แปดสิบสี่ ปี โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรมี การดำเนินงานในด้านของการแพทย์แผนไทยและการแพทย์สมุนเรื่องสมุนไพรมาอย่างต่อเนื่อง จริงๆเราดำเนินการมาเนี่ยมากกว่า สี่สิบ ปี ถึงแม้เราจะมี วาระ เรามีทั้งสองด้าน ด้านที่หนึ่งก็คือเรายกระดับเป็นโรงพยาบาลศูนย์ นะคะ ห้าร้อย เตียง ในการดูแลเรื่องสุขภาพ ทั้งประชาชนชาวปราจีนบุรีและจังหวัดใกล้เคียง นะคะเรามีศูนย์เชี่ยวชาญในเรื่องของการรักษาพยาบาล ในหลาย ๆ ประเด็นนำเรียนในรูปของวิดีทัศน์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศูนย์ การสวนหัวใจศูนย์การรักษาในโรคของสมองต่างๆซึ่งการพัฒนาการตรงนี้เนี่ยเราพบว่าเรามีการเติบโตและก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่องปัจจุบันเนี่ยเรามีบุคลากรทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย คนเป็นแพทย์ประมาณ หนึ่งร้อย สามสิบ คนนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการเติบโต
ศิลปวัฒนธรรมที่แสดงเมื่อช่วงเช้านะครับแล้วก็ที่อยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆนะครับก็ทำให้เราได้ยกระดับเรื่องของ การบริการแพทย์แผนไทยนะครับแล้วก็เสริมสร้างความรู้เพิ่มขึ้นในบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ท้ายนี้นะครับผมก็เชื่อมั่นว่าโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรภายใต้หัวข้อยกระดับภูมิปัญญาภูมิปัญญาไทยสู่มาตรฐานใหม่ในการดูแลสุขภาพณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ ที่ประชุมเราได้มอบหมายให้ปราจีนบุรี ท่านในระบบ Digital Health เข้ามาช่วยในการขับเคลื่อนนะฮะก็จะเป็นเรื่องของ
ผู้ป่วยนะคะเราเน้นความปลอดภัยของผู้ป่วยในเรื่องของการนวดนะคะโรคแนวโค้งนะคะโรคแนวที่ก็หาคนงานคนตกงานมามาเรียนนวดนะคะจนเรามีการเปิดโรง การการนวดแผนไทยช่วงปี เอ็ดนะคะ แล้วก็มีการได้อบรมฝ่าเท้าแล้วก็ครอบครัวนะคะในต่างประเทศตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
มีอันนี้งานวิจัย ที่อยากให้พี่มาดู
นี่ก็เป็นตัวของ เราก็พยายาม หาช่างของเราในการที่จะบรรจุ
ตอนหลังทำเป็น เอ ไอ ก็ได้ช่วย แล้วเดี๋ยวหาทีมมาช่วยทำเดี๋ยวหางบให้ จะจะได้ไปช่วยอาจารย์ได้ทำทำได้เร็วขึ้น จ้างลูกมือ
เครื่องคั้นกะทิ อันนี้ก็จะคั้นกะทิในการบีบเอาตัวสารละลายมา แล้ว
ผลิตภัณฑ์เราอะวัตถุดิบพอไหม วัตถุดิบมีมากพอในระบบเราไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ย
ถ้าเราส่งเสริมการใช้
คือจริงๆแล้วเรามีมากพอคือสมมติว่าพี่อาจจะต้องทำยา ตัวนี้นะแต่พี่
โอ้ มันมันบรรจุอะไรไว้ก่อนนะครั้งแรก
มันคือฝิ่นกระบูนนะคะ
เอาเพียงอะไร
ในขวดนั้น ตอนนี้เป็นชื่อขวดมากขึ้นแล้วก็เครือข่ายของภาพของประชาชน ค่ะอันนี้ ว่า น้อง ก็คือ พี่คิดว่าตรงนี้จะเป็น center ซึ่งตอนนี้กำลังพยายามคุยกับที่หนึ่งเขาเรียกว่า ซี แมป เป็นสถานเป็นงานวิจัย เอ็ม โอ ยู จบยัง จบยัง เอ็ม โอ ยู ของ ซี แมป คือเราได้ co กับมหิดลแล้วก็มีสถาบันที่อินเดียซึ่ง แล้วเราก็คิดว่าสักวันหนึ่งเราจะทำการวิจัยร่วมกัน แล้วก็ข้างบนข้างบนเนี่ยมีห้องนอนเพื่อจะให้มาทำวิจัยจะสร้างบรรยากาศของการวิจัย ที่ที่รู้สึกว่าเราต้องขับเคลื่อนเรื่องการวิจัยก็คือใช้
อ่าดีดี อ่าดีฮะดี
โดยค้นคว้าความรู้จากคลังตำรับยาสมุนไพร ประสบการณ์ใช้ยาของหมอยาพื้นบ้าน ผสานความรู้จากรายงานวิชาการและการทด
แล้วก็ไปทดลองในหนูพบว่ามันลดไขมันในตับแล้วมันก็ฟื้นฟูตับอ่อน
อืมอืม อืมอืม
แล้วอีกอันหนึ่ง